สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสโนวี่อันนี้ซีซีนะครับสโนวี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูพี่เขา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนูสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซนดี้สวัสดีค่ะ เหลือใครเหลือเจียวเจียวสวัสดีค่ะ มาทำอะไรกันวันนี้ตรงนี้ มาหาเพื่อน
小心一点啊！
อันนี้เป็นลูกของเพื่อนนะฮะ
你的裤子湿了。
เป็นลูกของเพื่อนมาหาเพื่อน นะครับก็แวะ เจียวเขาพอดีว่าเพื่อน ก็คือเป็นเพื่อนซีซีด้วยนะครับคนนั้นผู้ชายคนนั้นเป็นเพื่อนซีซี เรียนโรงเรียนเดียวกัน ใช่ไหมเรียนโรงเรียนเดียวกันนะ อืมค่ะ
棉花糖没有赶回去了
นะฮะ แล้วก็
没事。
พอดีเจียว เอาของฝากมาส่ง นะครับ เอาของฝากมาส่งเพื่อนนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีแวะทานข้าวกันในบริเวณนี้นิดหน่อยนะครับ เจียวเจียว等他们下午อ๋อ มาละคือเพื่อนเขาพักอยู่ที่นี่ฮะพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้ อ๋อ
拿的拿的。
ป้าป้าอ๋อ哪จะมาอ๋อ谢谢谢谢那你不拿了吗？给我们了吗？一起吃吧，一起吃。 <laughs> นี่เขาก็มีลูก3 คนฮะ เป็นผู้ชาย2ผู้หญิง1นะครับ เพื่อนเจียวคนนี้เขาเป็นคนเซี่ยงไฮ้ฮะแต่ว่า เขาติดใจ เมืองลี่เจียงเขาเลยมาซื้อบ้านที่นี่ นะฮะมันเป็นอันนี้เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ นี่ครับเพื่อนเจียวนะฮะ
你把切细了放肉末。哦，好的。
บ๊ายบายเจ๊จ้า
这么多。
แล้วก็ถือว่าเป็นมาถ่ายบรรยากาศนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้าน จัดสรรต้องบอกว่าหมู่บ้านจัดสรรนะครับที่ อยู่ใกล้ภูเขาหิมะมังกรหยกมากที่สุด นะครับเพราะภูเขาหิมะมังกรหยกเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้เอง นะฮะ ก็ถือว่าอยู่ใกล้มากที่สุดแล้วนะครับ ของเขา ลูกของเพื่อนเจียวทั้ง3คนก็เรียนโรงเรียนเดียวกับซีซีทั้งหมดนะ <laughs> ก็เลย เป็นเพื่อนๆกันหมด เพื่อนๆกันหมดนะฮะ นี่ อันนี้ก็ลูกคนเล็กของเขาก็ โตกว่าซ่าซ่าขวบเดียวนะฮะ ซ่าซ่าผมพูดภาษาจีนโตกว่าแซนดี้ ปีเดียวนะฮะ แต่แซนดี้ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่กว่า ดู นะตัวใหญ่กว่า <laughs> สูงกว่า แซนดี้สายกินฮะสายกินอ่ะโอเคเราก็ ดูบรรยากาศไปนะครับผม นะครับ อ๋อเขายังเขียวๆนี้ก็คือปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าปลูกอะไรฮะ คือตรงเนี้ยเป็น โครงการของโรงแรมคลับเมดตรงนี้ฮะที่ช่วงนี้ผมมาทำกิจกรรมแล้วก็มาเที่ยวโรงแรมคลับเมด นะครับอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นโครงการบ้านจัดสรรของเครือโรงแรมเขาเหมือนกันนะครับอยู่ติดกันเลย ครับอ๋อแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะกินข้าวเลยนะครับอ๋อใช่ใช่ เราจะกินข้าวกันเลยตรงนี้นะครับ
在外面玩也没关系啊，在外面玩一下，吃饭的时候再进来呀。丽丽，那外面吧，那外面。
โอ้ จะอันนี้ประตูนี้ใหญ่หน่อย
อันนี้เป็นเหมือนห้องอาหารของโครงการนี้เอง
ทีเนี้ยวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวบ้านเขานะแต่บ้านเขาก็อยู่ในบริเวณนี้แหละเนาะแต่มันเป็นบ้านยังไงเจียวมันยังไงเห็นอย่างเงี้ย
คือเป็นเหมือนเป็นบ้านที่
อันนี้คือบ้านหลังเดียวเหรอไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่เขาขายเป็นห้องห้อง
อ๋อ
เขาไม่ได้ขายเป็นหลังนะเขาขายเป็นห้องแต่ละห้องทำเหมือนโรงแรมสมมติว่าเขาไม่มาอยู่
อ๋อ ก็คล้ายๆคอนโดสิ
ไม่ใช่สมมติว่าเขาไม่มาอยู่ก็คือประเทศไทยก็มีโรงแรมก็จะเอาห้องของเขา
นะ
ให้คนอื่นนอนแล้วก็เขาก็ได้กำไรแบ่งไปด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ
ปกติเขาอยู่นี่ตลอด
อ๋อ ก็คือบริหารสินทรัพย์ให้ด้วยนะครับก็คือ ช่วงไหนที่จะฝากโครงการแบบว่าฝากให้คนอื่นเช่าก็ได้ นะครับอ๋อก็เป็นห้องห้องนะฮะแต่ว่าตึกหลังหนึ่งมีเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5น่าจะมีสัก7 8 7 8 7 8 ยูนิตอะนะในตึกหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะแต่ว่าบรรยากาศดีนะปกติตรงนี้บรรยากาศดีอยู่แล้วครับ นะฮะมันใกล้ภูเขาหิมะมังกรหยกนะฮะ ระหว่างที่เด็กเล่นครับก็ให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งเขาตกแต่ง บริเวณห้องอาหารเขายังไงนะครับ อ๋อนี่เป็นเชือกป่าน เชือกป่านสวยดีเหมือนกันนะผมจับเลย พอดีเห็นมันแปลกหน่อยอ๋อข้าวสาร อ๋อไม่ใช่เป็น นั่นน่ะ ที่เหมือนโครเชต์ฮะผมเรียกชื่อไม่ถูกนะหลายๆสีแล้วก็มาถักอย่างเงี้ยนะ ไม่นึกเหมือนตอนแรกนึกว่าเชือกป่าน อันนี้ก็เป็นงานไม้ต่างๆไม้จริงป่ะนะ เอ้ยไม้จริงฮะ ไม้จริงอันนี้น่าจะเกิดจาก ได้เป็นไม้เถาวัลย์อะนะฮะไม้เถาวัลย์ที่เอามาดัด นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเด็กเขาเล่นกันไปก่อนนะ ก็ อ๋อนี่เป็นจุดจัดบุฟเฟ่ต์นะครับ คือนี่เป็นห้องอาหารของหมู่บ้านนี้นะฮะ ดีไหมดูดีนะฮะ เดี๋ยวค่อยถามเจลอีกทีว่าเขาซื้อ ที่นี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่ นะครับยูนิตหนึ่ง เหมือนจำได้ว่ามันก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมถามดูนะครับ โอเคเราวนมาด้านหน้า
然后他刚好来了，我说那你给一块什么？
เดี๋ยวถามเจียวก่อน เจียวพอดีค้างไว้เมื่อกี้บอกว่าจะมาถามเจียวว่า แล้วที่ซื้อมาเป็นซื้อห้องนี้เขาซื้อเท่าไหร่ที่นี่เขาซื้อไว้หลายห้องไหมเนี่ย
เขาบ้านเขามีสองห้องแล้วก็มีบ้านแม่เขาอีกห้องนึงน้าห้องนึงก็คือเขา
รวมกันเป็น
รวมกันเพื่อก็เป็นเกือบหลังเออ
ก็ครึ่งตึก ครึ่งตึกนะฮะ
ใช่
แล้ว จำได้ไหมเขาเคยบอกไหมว่าเท่าไหร่
น่าจะแพงอยู่อ่ะเหมือนจะเป็น
ห้องหนึ่ง
เจ็ด ห้องนึงตั้ง6-7 แสนหยวนมั้ง
อ๋อ6-7 แสนหยวน
หรือว่าค่าคือไม่ต่ำกว่า500,000อะที่จำได้นะ หรือว่าเอ๊ะหรือว่าสองห้องอะจำไม่ได้ก็คือ
จำไม่ได้ก็ประมาณสัก
หลายแสนนั่นแหละประมาณ3 4 5 แสนหยวนนั่นแหละ
หยวนนะ อ๋อก็ประมาณ4-5 ล้านบาทต่อห้องเล็กๆกันนะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วทำไมเขาไม่ซื้อแบบใหญ่ๆไปเลย
弟弟，你把菜菜拿回去啦。啊，安迪，你把菜拿回去啦。你怎么那么棒呢？
อ๋อก็เขาถือว่ามาที่นี่คือมาอยู่ชั่วคราวใช่ไหมไม่ได้แบบถาวรขนาดนั้นหรือว่ายังไง
เริ่มแรกเขามาเที่ยว
อืม
เขามาเที่ยวเฉยๆแล้วก็เห็นตอนนี้มีโครงการเขาก็เข้ามาถาม
อืม
เข้ามาถามแล้วก็เขาตอนนั้นเขาก็รับจองเขาก็จองไปเลยสองห้อง
อ๋อ
เสร็จปุ๊บก็คือไหนๆก็
แล้วก็ลูกเรียนที่นี่ไปเลย
มีบ้านที่นี่แล้วเขาก็มาอยู่นี่เพราะว่าเมื่อก่อนเขาอยู่แคนาดา
อ๋อเป็นคนเซี่ยงไฮ้แต่ไปอยู่แคนาดานะ
เขากลับมา เขาก็เลยมาอยู่นี่เลยแต่วันนั้นเห็นคุยกับเขานั่งคุยกับเขาเขาบอกว่าคือตอนนั้นมาก็คือเหมือนแบบว่ามาเที่ยวมาอยู่ช่วงเขาเฉยๆแต่ทีเนี้ยมาอยู่แล้วรู้สึกชอบไป
โอเค อืม อืม ก็อาจจะต้องซื้อบ้านไปหลัง
เขาก็อาจจะ วางแผนต้องซื้อที่หรือว่าสร้างบ้านหรือว่าก็คือให้ใหญ่กว่านี้
อืม อ๋อตรงนี้ก็ขายต่อไปซะนะโอเค
เขาบอกว่าไม่ขายเขาบอกว่าทิ้งไว้ให้โรงแรมเขาก็จัดการเองอยู่แล้ว
ฮะ อ๋อไม่ขาย อ๋ออ๋อใช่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 
ไม่เนี่ย
ทางโรงแรมเขาทางนี้เขาบริหารสินทรัพย์ให้นะครับ เป็นอาหารอะไรที่เราจะกินกันนะ ตอนแรกเขาบอกว่า
มีนานนั่นแหละ
อ๋อเป็นอาหารทั่วไปยูนานนะ
ใช่มีขนมที่เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นห้องอาหารของ
ของตรงนี้ที่นี่แหละนะโครงการนี่แหละโอเคเมื่อกี้ ก็บอกไปแล้วนะฮะ ดูเด็กๆเล่นกันไปก่อนนะครับ หรือว่ายังไงหรือว่าอยากให้ผม ปล่อยเด็กเล่นไปก่อนชิชิ小心他们出去啊有ใช่ไหม อ่ะ พูดเรื่องบ้านไปเยอะแล้วก็ไม่ยอมถ่ายใช่ให้ใกล้ๆนะฮะ อาจจะมีคนสงสัยผมถ่ายให้หน่อย นะครับ ประมาณนี้แหละฮะ ไม่ใหญ่นะ แต่ที่คือมันเล็กนิดเดียวอ่ะน่าจะไม่กี่ตารางเมตรเองดูแล้วนะฮะ อ๋อแต่ตรงนี้ โอเค อ๋อ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่แต่ราคานี้ก็ถือว่าแพงนะ ประมาณเท่าไหร่ 3-4 ล้าน อุ๊ย อ๋อ <laughs> โอเคนะฮะ นี่เยอะอยู่เยอะอยู่นะฮะมีหลายยูนิตอยู่ แต่มันสงบดีฮะที่นี่นะครับสงบและอากาศดีเย็นสบาย โอเคมันลักษณะคล้ายๆกันหมดครับโอเคเดี๋ยวผมเดินกลับไปตรงนู้นแล้วฮะ ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ layout นะฮะก็คือแผนผัง มันสะท้อนผมหน่อย นะครับมันเป็นกระจกเป็นเนี่ยกระจก ก็ประมาณนี้นะฮะมีอยู่ ทั้งหมด28นะครับข้างล่างนี้28แต่ว่า ละแวกหนึ่งเนี่ยมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะประมาณ8ถึง 10นะครับ รวมแล้วก็น่าจะประมาณ300เกือบ300ยูนิต นี่อันนี้เป็นหมาของบ้านเขาฮะ บ้านนี้นี่สุดๆเลยนะผมเชื่อเลยผมยอมรับเขาเลยนะครับเวลาเขาไปไหนเนี่ย คือเขาจะมีพ่อวันตอนนี้พ่อ อ๋อผู้ใหญ่อ่ะ เขาบอกว่าหมานี่ไม่กัด เขาจะมีพ่อเขาก็ตอนนี้น่าจะอยู่บ้านหรือว่าทำธุระอยู่นะครับ แต่เวลาเขาไปไหนเนี่ยเขาจะไปก็คือมีพ่อแม่ใช่ไหมแล้วก็มี ลูก3คนแล้วก็มีหมา1ตัวนั่งกัน <laughs> บางครั้งแม่เขาก็ไปคนเดียวแล้วก็เอาลูกไป3แล้วก็หมาไปอีก1นี่โอ้โหผมว่าดูแลได้ยังไงอ่ะผมลูก3คนนี่ เวลาออกไปนี่คือผมยังต้องออกไปที2คนเพื่อดูแลเด็ก3คนนะ แล้วยังต้องให้ใส่ไอ้เขาเรียกว่า อะไรนะนาฬิกาโทรศัพท์อ่ะ ที่ของเด็กอ่ะทั้ง3คนเลยเพราะเขาแล้วแซนดี้เคยไปที่ห้างแล้วอยู่ดีวิ่งหาย ตั้งแต่ตอนนั้นมาคือซื้อนาฬิกาเลยแล้วซื้อให้3คนเลย นะครับซื้อให้คนเดียวก็ไม่ได้ต้องซื้อ3คนไม่งั้นมัน ทะเลาะกัน <laughs> นาฬิกาที่ เป็นโทรศัพท์นี่นะฮะ ทีนี้มีเรื่องเล่าของหมาตัวนี้ฮะ คือก็เมื่อกี้เหมือนเล่าต่อจากเจียวนะเขามาถึงที่นี่ปุ๊บเขาก็จองบ้านจองอะไรปุ๊บเขาก็ ซื้อหมาตัวเนี้ยพันอะไรไม่รู้จำไม่ได้เขาซื้อมา อยู่กี่พันหยวนจะจำไม่ได้ละผมไม่แน่ใจเรื่องพัน นะครับซื้อในลี่เจียงนี่แหละ แล้วก็เลี้ยงมาได้ <coughs> ไม่ถึงปีมั้ง เขาก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละฮะและอยู่ดีวันหนึ่งมันหายไป แล้วหาไม่เจอนะฮะเกือบเดือน นะครับแล้วก็ทางพ่อแม่เขาเจอใครก็คือพยายามเอารูปให้ดูว่าเห็นอยู่ที่ไหนที่ไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายมีคนหนึ่งฮะ มีคนหนึ่งพาเข้ากลุ่มที่แบบว่าขายหมาโดยเฉพาะขายสุนัขเนี่ยนะ เป็นกลุ่ม WeChat ฮะ คนจีนเขาจะเล่น WeChat นะคนไทยเราเล่น LINE ฮะมันจะเป็นกลุ่ม WeChat ที่แบบว่าซื้อขายสัตว์เลี้ยงในลี่เจียงอย่างเงี้ย สุดท้าย คนนั้นเอาเข้ากลุ่มแล้วบอกว่ามันมีเนี่ยคล้ายๆตัวนี้เราเข้าไปดูว่าใช่หรือเปล่าเข้าไปปุ๊บใช่เลย นะครับใช่เลยแต่ว่า คือเอาง่ายๆโดนจับไปฮะโดนจับไปขายอะนะครับดีไม่โดนฆ่าไปก่อน สุดท้ายเขาต้องทำไงฮะ คือเขาไม่อยากไปมีเรื่องมีราวกับคนขายเนาะเขาก็เลยไปซื้อกลับมาฮะ <laughs> ไปซื้อกลับมาอีกในราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้น่าจะ800-900หยวนมาก800-900หยวนก็ 4-5,000 บาทมากหมาตัวเนี้ย <laughs> เพราะวันนั้นก็อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันนี่แหละแล้วก็กลุ่มเขาก็รีบไปต่างอำเภอนะครับขับรถไปเอาเลยแล้วไปซื้อกลับ <laughs> ถึงทุกวันนี้ก็เลยมาอยู่อย่างเงี้ยฮะ อันนี้เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย หมาหาย
我害怕就咬我的，
แซนดี้กลัว ค่ะแซนดี้บอกว่ากลัวหมากัดนะฮะ
我不太懂。
แล้วนี่พ่อเขามาละ พ่อเขามาละ นี่พ่อเขานะฮะ พ่อเขาเป็น คนที่ไหนนะเจ้อเจียงเจ้อเจียงนะครับ คนละที่คนละทางกันหมดฮะแต่งงานกันนะฮะ พ่อ
小小别害怕，它不会咬你的。好了。
นี่จะจับปากให้บอกว่าไม่กัดหรอกนะฮะ จับปาก
它不会咬你的小小。
思琪，过来。
小小真胆小。
อันนี้ไม่ใช่พ่อนะนี่น่าจะเป็นคนแถวนี้ฮะ หรือว่าเพื่อนพ่อแล้วแหละแต่พ่อเขาคนนี้สวมใส่เสื้อเขียว
它不会咬你，你不用怕。
เข้ามาแล้ว
你别紧张，好不好？
ชานิดนึง จิบชา
来来来来，
อ๋อ
你要拍吗？
不要了，没事。
不要，
拍过。
你别，
ผมเองเนี่ยที่จริงเป็นคนที่กลัวประตูกระจกนะ และใหญ่อย่างเงี้ย นะอันนี้เป็นประตูที่เราต้องเลื่อนเองนะฮะ อุ้ยมีไฟฟ้าสถิตที่นี่มัน หนาว เพราะอะไรครับผมก็มี คนสนิทนะครับที่เคยรู้จักกันเนี่ย เขาวิ่งไปชนประตูฮะเขาไม่รู้กระจกมันใสไง วิ่งไปชนประตูที่โรงแรมใดโรงแรมหนึ่งนี่แหละ ในไทยเนี่ยแหละฮะ แล้วประตูชนประตูแล้วประตูมันล้มอ่ะแตกมานี่คือหน้านี่พังหมดเลยฮะต้องเย็บน่าจะเป็นหลายร้อยเข็มอะ ผมกลัวมากเลยประตูอย่างเงี้ยนะฮะ น้องสโนวี่เขาวันนี้เขาใส่สร้อย
姐姐也有大象。
นี่ใส่สร้อยอะไร นี่เป็นสร้อย
姐姐有一个大象的。
สร้อยตัวหนังสือตรงปลานะครับของลี่เจียง อันนี้แปลว่า
姐姐有一个大象的。
แปลว่าภูเขาหิมะมังกรหยก นะครับตัวนี้ <laughs> อันนี้อะไร อันนี้อะไรเนื้อตุ๋น น่าจะเป็นเนื้อตุ๋น เดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆ
哎，C C，有知识点不懂的吗？小心烫！
อ๋อ
妹妹
เต้าหู้แย่ง มาปุ๊บเด็ก
我就尝不到了。
สงสัยอร่อยฮะเด็กแย่งกันเลย
这豆腐有馅儿，
小心烫，妈妈给你夹。
有馅。
好好好，你小心啊，别烫了自己。
哦，
等一下，让爸爸
可能好吃，
很好
他们
对，
他们就抢了。
很好。我跟你说啊，
但给爸爸的东西弄一点。
就是
不用不用，
是鸡肉啊，鸡肉
这是鸭肉，
อ๋อ鸭肉
对。
那
อันนี้เป็น
那个小雪
เนื้อเป็ดฮะ เนื้อเป็ดตุ๋น
日本的时候不要订海边酒店。
ให้เด็กก่อนได้เลย นะแต่อันนี้น่าจะอร่อยเพราะว่าเด็กแย่งกัน
我觉得现在一会儿就是吃一个炒饭可以。
เต้าหู้ หนูกินอ่ะสโนวี่อยากถ่ายฮะ
来，
หนูจะถ่ายอะไรถ่ายกินเหรอ
现在吃炒饭，你吃完饭也可以看，妈妈。
no ถ่ายเฉยๆเดี๋ยวอยากพูดอะไรอ่ะอยากพูดอะไร
肚子着
อยากพูดอะไร
把你饭我本来想跟你说，到时候我就说你就
ไม่พูด อยาก ถ่ายอ๋อสวัสดีอีกรอบเลยแล้ว
没有，
菜要吃一点的。
嗯，小雪好乖哦。嗯，你在这边烫到，这边烫的。
เปื่อยมาก เผ็ด เผ็ดแล้วก็เค็มนิดนึงนะ
嗯，这要换一个是。嗯。多吃一点哈。谢谢。谢谢吃牛肝菌炒饭来一点吧。
อร่อยดี
炒饭我不要白
我帮你盛一点啊。
那你把白米饭给爸爸好不好？
好，试试。
到时候你们吃好了就出去玩吧，你们俩。
เมื่อกี้ลืมบอกไปใกล้หมดแล้วฮะอันนี้เป็น
为什么没有人把他拐走啊？
ข้าวผัดเห็ดแบบหนึ่งนะครับของที่นี่นะฮะ
就是在可能晚发现一点点，可能就会被拐走，
นี่เป็นปลา
对吧？那个一个小孩在街上溜达，
ปิ้งฮะ
被拐走了，后面有个人。
嗯，
这不能。
看了就。
哦，
โอเควันนี้เรามาเดินเที่ยวแล้วก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่าน้องแซนดี้ยัง เนี่ยปากแกขยับอยู่ <laughs> เขากินตลอดนะสายกินจริงๆฮะโอเค วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย แซนดี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย